หายหน้าหายตาไปนานนะครับจากหน้าสื่อนะครับ และมีการเปิดเผยออกมาภายหลังว่าเขาเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ คือคุณสันธนะ ประยูรรัตน์ครับ วันนี้เนี่ยมีความคืบหน้านะครับ เนื่องจากว่าคุณสันธนะเนี่ยเดินทางมาที่สน.ทองหล่อนะครับ พร้อมพวกและก็ทนายความนะครับ เนื่องจากว่าทางตำรวจทองหล่อเนี่ยไปขออนุมัติศาลออกหมายจับคุณสันธนะนะครับใน คดีการอุ้มเรียกค่าไถ่นะครับ ชาวไต้หวันเนี่ยนะครับ โดยมีการไปขออนุมัติศาลอาญาออกหมายจับนะครับ ในข้อหากระทำความผิด ร่วมกันเป็นอั้งยี่ซ่องโจรข่มขืนใจนะครับ <coughs> คุณสันธนะเนี่ยเดินทางมามอบตัวนะครับ สืบเนื่องจากการอุ้มรีดค่าไถ่ เก้าสิบ ล้านบาทนะครับ นักธุรกิจชาวไต้หวันเนี่ยในคอนโดย่านทองหล่อนะครับ เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ตำรวจเนี่ยเออแจ้งความดำเนินคดีและก็จับกุม ทั้งหมดแล้วนะครับ โดยที่ผ่านมาเนี่ยศาลได้ออกหมายจับผู้ต้องหาในคดีไปทั้งหมด สิบห้า คนนะครับ ซึ่งการสืบสวนสอบสวนขยายผลเนี่ยพบว่าคุณสันธนะเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ และปรากฏตัวในจุดเกิดเหตุด้วยเช่นเดียวกัน การเข้ามอบตัวของคุณสันธนะครั้งนี้ที่สน.ทองหล่อวันนี้เนี่ย ท่าทางเนี่ยมีการอิดโรยนะครับ เนื่องจากว่าอย่างที่บอกว่าคุณสันธนะเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเพิ่งจะหายจากอาการป่วยนะครับ เพิ่งจะเดินทางออกจากโรงพยาบาล และยังกักตัวไม่ครบ สิบสี่ วันด้วยนะครับ ก็เดินทางมานะครับมอบตัวกับทางตำรวจสน.ทองหล่อนะครับ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็สวมชุด พี พี อี นะครับในการที่จะสอบสวนนะครับ หลังจากที่ทราบว่าคุณสันธนะเนี่ยยังกักตัวไม่ครบ คุณสันธนะเนี่ยให้สัมภาษณ์สื่อด้วยนะครับ ด้วยอาการที่เหนื่อยหอบนะครับ แล้วก็ โศกเศร้านะครับ บอกว่าการที่เขาเนี่ยเข้ามามอบตัววันนี้เนี่ย หลังจากทราบว่าทางตำรวจทองหล่อเนี่ยออกหมายจับ เมื่อวันที่สองสิงหาที่ผ่านมานะครับ ซึ่งมองเขาเนี่ยมองว่ากระบวนการที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการกลั่นแกล้ง เพราะว่าเขาเนี่ยเพิ่งหายจากการอาการป่วยโควิด สิบเก้า อยู่ระหว่างการกักตัวอีก สิบสี่ วัน ซึ่งจะครบกำหนดในวันศุกร์นี้ คุณคุณสันธนะบอกว่าเขาเคยแถลงข้อเท็จจริงไปแล้วว่าเขาไม่ได้รู้จักกับชาวต่างชาติเหล่านี้ เขารู้จักผิวเผินนะครับ และไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในคดีนี้ จนคดีนี้สำนวนสอบสวนเนี่ยจะครบฝากขังนะครับ ในวันศุกร์ที่ หก สิงหาคม พนักงานสอบสวนเนี่ยก็จะต้องนำสำนวนส่งอัยการ ตัวเขาเองก็พักรักษาตัวเกี่ยวกับโควิดอยู่ และมีใบแพทย์ยืนยัน ซึ่งก็ยังอยู่ระหว่างกักตัว จะครบกำหนดในวันที่ศุกร์ ศุกร์ที่ หก สิงหาคมนี้ คดีเกิดมา สี่ เดือนนะครับ อีก สี่ วันพนักงานสอบสวนโรงพักนี้ก็กลั่นแกล้งตัวเองเนี่ยขอหมายจับยัดข้อหาให้ตนเองเนี่ยอยู่ในสำนวนเดียวกัน แล้วคุณสันธนะบอกนะว่าจะสู้คดีเรื่องนี้เนี่ยอย่างถึงที่สุดนะครับ คุณสันธนะยังกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่า ตนเนี่ยเข้ามายื่นนะครับขอเลื่อนการสอบปากคำผู้เกี่ยวข้องในคดีนี้ไปเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาสน.ทองหล่อก็ยังออกหมายจับนะครับในวันที่ตนเองเนี่ยกักตัวไม่ครบกำหนดหลังจากนี้เนี่ยจะใช้เงินส่วนตัวในการประกันตัวนะครับพร้อมทั้งขออยากขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยช่วยพิจารณาว่าการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่นะครับ คุณสันธนะยังกล่าวทิ้งท้ายครับว่า จะใช้สิทธิ์ในการฟ้องร้องกลับไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรวมไปถึงหัวหน้าพนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อนะครับที่ทำเรื่องขออนุมัติหมายจับแก่ตัวเขาด้วยนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับของคุณสันธนะ ประยูรรัตน์ครับ
เมื่อคืนผมทราบมาว่า ทาง หัวหน้างานสอบสวน สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ พันไพศาลคำล่า ได้ไปยื่นศาล เพื่อขออนุมัติหมายจับผม ในคดีซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยเหตุเกิดในประมาณสี่เดือนแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด มีนา หกสี่ที่ผ่านมาและมีการจับกุมตัวผู้ต้องหา เป็นชาวต่างชาติ เมื่อวันที่สิบห้าพฤษภาคมหกสี่ ดำเนินคดีก็จำนวนผู้ต้องหาหลายคน ซึ่งผมก็ได้เคยออกมาแถลงข้อเท็จจริงว่าผมได้รู้จักกับ ชาวต่างชาติเหล่านั้นแต่ว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของคดี ครับ จน เนื่องจาก คดีนี้ สำนวนการสอบสวน จะครบฝากขัง ในวันศุกร์ ที่หกสิงหาคมนี้ พนักงานสอบสวนเนี่ยจะต้องนำ สำนวนส่งอัยการ อย่างที่ทุกท่านก็ทราบดี ผมก็ รักษาตัวโควิด ขณะนี้ก็ตามใบแพทย์ที่ที่ทุกท่านทราบนะช่วงนี้วันนี้ ผมก็อยู่ระหว่างที่คุณหมอ สั่งให้ self quarantine โดยจะครบกำหนด สิบสี่วันวันศุกร์นี้ นะ คดีเนี่ยเกิดมาสี่เดือนแล้วนะ อีกสี่วัน พนักงานสอบสวนที่นี่เขาก็ ไม่รอผมนะฮะเขาก็ กลั่นแกล้ง นะ รีบ ขออนุมัติศาล เพื่อ จะยัดข้อหาผม ให้อยู่ในสำนวนคดีเดียวกัน เรื่องนี้ ผมขอเรียนว่า สำหรับผม มัน มันผม ผม ผม จะชัน ผมต่อสู้นะกับโควิด สุดทรมาน
ตรงนี้เรามองว่าเป็นการกลั่นแกล้ง
ผม ของ สถานีตำรวจนครบาลทองหล่อนะ ผม ผม ทั้ง ทั้ง ผม ทั้ง ทรมานใจ เจ็บใจยิ่งกว่า ที่ผมต่อสู้ รอดจากโควิด เรื่องนี้ ผม ขอเรียน ท่านนายกรัฐมนตรี นะ นะผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งในประเทศนี้นะ ท่านต้องรับผิดชอบนะกับการทำหน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ทั้งสองคนทราบดีเมื่อคืนหลังจากผมทราบผมก็โทรศัพท์หาเขาทั้งสองคน เขาไม่รับสายผม ผมก็ได้บอกฝากผ่านนายเวรและคนใกล้ชิดว่า พวกคุณก็ทราบข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้วตั้งแต่แรกที่พูดคุยกันนะผมก็เคยไปพบพวกคุณเป็นการส่วนตัว แต่พวกคุณก็ยังนะส่งใครคนหนึ่งอยากจะเสี่ยงกับผมก็ไม่เป็นไรผมพร้อมสู้นะเรื่องนี้และผมจะขอสังคม ขอประชาชน และขอ ถ้า ทั้ง คณะกรรมการสิทธิมนุษยชน ทั้ง ทั้ง สภาทนายความ คณาจารย์บรรดาผู้รู้ทางกฎหมาย หรือทั้ง ได้ได้รับทราบว่า เขากระทำอะไรกับผม แม้ว่าจะเป็น เรื่อง ความ ต้องการเอาคืนผมส่วนตัว หรือ หรือมีผู้ใหญ่ ทหารใหญ่บางคน ไม่พอใจ จะปิดบัญชีแค้นผม หรือ ผม บอกแล้วถ้าหาก ผมยัง ที่เคยพูดไป ผม ยังไม่ได้เริ่ม ผมก็ตกเป็นเป้าหมายทางการเมือง ผมก็พร้อมสู้ แล้ว ผมจะไม่หยุดนะ นะไม่ว่าทางการเมืองหรือทางสังคม เดี๋ยวขอผมขอใช้สิทธิ์นะในการให้มีอิสรภาพนะผมจะยื่นประกันตัวผมรวมถึงคนที่นะผมทราบมาว่าไม่ได้ออกหมายจับเพียงคนเดียวอีกหลายๆคนที่ติดตามซึ่งพวกท่านก็เคยเห็นหน้าอยู่บางคนก็ถูกออกหมายจับในคดีนี้ด้วย ผมจะใช้เงินสดนะส่วนตัวนะยื่นประกันนะก็สุดแล้วแต่เป็นอำนาจเขา เขาจะพิจารณาไม่อนุญาตให้ผมประกันก็เป็นเรื่องของเขาพวกท่านก็จะเห็นเองนะ แต่ ในสำหรับในส่วนของคดีผมเรียนว่าผมได้ให้ความร่วมมือมาโดยตลอด ล่าสุดเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาเดี๋ยวผมจะหนังสือให้ท่านดู ผมก็ยังได้ให้ผมก็กังวลเรื่องนี้เหมือนกันผมก็ยังให้นะ ถ้าได้ทำหนังสือลงนามมายื่นกับผู้กำกับสน.ทองหล่อเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาก็ระบุชัดเจนแนบใบแพทย์มาว่าขณะนี้ผมอยากขอให้นัดหมายผมหลังวันที่หกสิงหาคม คดีเนี้ย ผมผมผมทราบว่าเขาดำเนินคดีผมสี่ข้อหานะ หลังจากผมนะได้รับอิสรภาพแล้ว นะผมจะดำเนินฟ้อง จะดำเนินการฟ้องพวกเขาทุกคนที่เกี่ยวข้องตั้งแต่สำนักงานตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจนครบาลและพันตำรวจโทสุภชัยหานคำล่าที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบ ขอขอความกรุณา ทุกท่านเข้าใจผมด้วยผมไม่ได้ อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เขาทำเขาก็ทำกับผมนะเขากลั่นแกล้งผมให้ท่านพิจารณาดูแล้วกันครับขอบคุณครับ